วณิพกทำนายฝัน วันนี้นำเสนอเรื่อง ฝันเห็นงานเลี้ยง งานสนุก งานเศร้า ทะเลาะกัน สัญญาณดีหรือร้าย พร้อมเลขนำโชคท้ายคลิป สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด วณิพกทำนายฝันสวัสดีครับ เสียงดนตรี เสียงหัวเราะ การพบปะสังสรรค์ และอาหารเลิศรส งานเลี้ยงคือสัญลักษณ์สากลของการเฉลิมฉลอง ความสุข และการเชื่อมสัมพันธ์ของผู้คน ในโลกแห่งความฝัน การปรากฏตัวของงานเลี้ยงจึงเปรียบเสมือน มาตรวัดระดับความสุข และภาพสะท้อนชีวิตทางสังคมของเราได้อย่างชัดเจน บรรยากาศในงานเลี้ยงก็คือบรรยากาศในชีวิตจริงของคุณ งานเลี้ยงที่สนุกสนานก็คือชีวิตที่เต็มไปด้วยมิตรสหายและความสำเร็จ งานเลี้ยงที่เงียบเหงาก็คือความรู้สึกโดดเดี่ยวที่ซ่อนอยู่ในใจ และบทบาทของคุณในงานเลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพ แขกรับเชิญ หรือคนนอกที่ไม่มีใครสนใจ ล้วนเป็นกุญแจสำคัญที่ไขไปสู่ความลับเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณกับคนรอบข้าง วันนี้ เราจะมาถอดรหัสความฝันแห่งการสังสรรค์นี้กัน ว่าแท้จริงแล้วมันคือนิมิตหมายแห่งความสุข และความสำเร็จที่กำลังจะมาถึง หรือเป็นสัญญาณเตือนถึงปัญหาความสัมพันธ์ที่คุณต้องรีบหันมาใส่ใจ พร้อมเลขนำโชคที่จะช่วยให้ชีวิตคุณมีแต่เรื่องน่ายินดี เรามาเจาะลึกคำทำนายในแปดสถานการณ์กันครับ สถานการณ์ที่หนึ่ง ฝันเห็นงานเลี้ยงที่สนุกสนานรื่นเริง คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันมงคลที่ดีเยี่ยม บ่งบอกว่าคุณกำลังจะเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสุข ความสำเร็จ และมีสังคมที่ดีรายล้อม จะได้รับข่าวดี หรือมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นในครอบครัวและกลุ่มเพื่อน เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตจะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และความเบิกบานใจ ด้านการงาน จะประสบความสำเร็จในโปรเจกต์ที่ทำร่วมกับผู้อื่น บรรยากาศในที่ทำงานดีเยี่ยม เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนร่วมงานและเจ้านาย ด้านการเงิน การเงินคล่องตัวดี มีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภจากมิตรสหาย หรือได้ผลประโยชน์จากการเข้าสังคม ด้านความรัก สำหรับคนโสด จะได้พบเจอคนถูกใจในงานสังคมหรืองานสังสรรค์ เป็นความสัมพันธ์ที่สดใสและเปิดเผย ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความสุขและความเข้าใจ จะได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข คำเตือน จงมีความสุขกับช่วงเวลาที่ดีนี้ แต่อย่าสนุกสนานเพลิดเพลินจนละเลยหน้าที่ความรับผิดชอบที่สำคัญ สถานการณ์ที่สอง ฝันเห็นงานเลี้ยงที่เงียบเหงา หรือน่าเบื่อ คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นภาพสะท้อนของความรู้สึกไม่สมหวัง หรือความเบื่อหน่ายที่คุณมีต่อชีวิตทางสังคมในปัจจุบัน คุณอาจกำลังรู้สึกว่าความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงเริ่มจืดจาง หรือชีวิตขาดสีสันและความตื่นเต้น ด้านการงาน คุณอาจรู้สึกว่างานที่ทำอยู่ซ้ำซากจำเจ ขาดความท้าทาย หรือรู้สึกไม่เป็นส่วนหนึ่งของทีม ด้านการเงิน อาจมีรายจ่ายเกี่ยวกับงานสังคม ที่ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรกลับมา ด้านความรัก สำหรับคนโสด รู้สึกเบื่อหน่ายกับความโสด แต่ก็ยังไม่เจอคนที่น่าสนใจ ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์อาจอยู่ในช่วงที่จืดจาง ขาดความหวานชื่นเหมือนเคย คำเตือน ความฝันนี้ กระตุ้นให้คุณลองลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับชีวิต อาจจะลองไปเข้าร่วมกิจกรรมใหม่ๆ หรือนัดเจอเพื่อนเก่าๆบ้าง สถานการณ์ที่สาม ฝันว่าตัวเองเป็นเจ้าภาพจัดงานเลี้ยง คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่บ่งบอกถึงความเป็นผู้นำ และความรับผิดชอบที่กำลังจะเพิ่มขึ้น คุณกำลังจะได้รับบทบาทที่สำคัญ และเป็นจุดศูนย์กลางของความสนใจ หรือเป็นผู้ริเริ่มโครงการบางอย่างที่จะนำพาผู้คนมารวมตัวกัน ด้านการงาน มีเกณฑ์จะได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นหัวหน้า หรือได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่ที่จะต้องบริหารจัดการคนจำนวนมาก ด้านการเงิน คุณจะเป็นเสาหลักทางการเงินของครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อน มีคนเข้ามาพึ่งพาขอความช่วยเหลือ ด้านความรัก สำหรับคนโสด คุณจะเป็นฝ่ายเริ่มต้น และเป็นผู้นำในความสัมพันธ์ ส่วนคนมีคู่ คุณคือผู้นำของครอบครัว และเป็นผู้ตัดสินใจในเรื่องสำคัญต่างๆ คำเตือน การเป็นผู้นำมาพร้อมกับภาระที่หนักอึ้ง จงเตรียมตัวให้พร้อมรับความกดดัน และเรียนรู้ที่จะมอบหมายงานให้ผู้อื่นบ้าง สถานการณ์ที่สี่ ฝันว่าไปงานเลี้ยงแล้วรู้สึกโดดเดี่ยว หรือเป็นคนนอก คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นภาพสะท้อนของความรู้สึกไม่มั่นคง และความแปลกแยกที่ซ่อนอยู่ในใจของคุณ คุณอาจกำลังรู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม ถูกคนอื่นมองข้าม หรือกำลังไม่มั่นใจในคุณค่าของตัวเอง ด้านการงาน คุณอาจรู้สึกว่าตัวเองไม่เข้าพวกกับเพื่อนร่วมงานในออฟฟิศ หรือความคิดเห็นของคุณไม่ถูกรับฟัง ด้านการเงิน คุณอาจกำลังรู้สึกด้อยกว่าคนอื่น ในเรื่องของฐานะทางการเงิน ด้านความรัก สำหรับคนโสด รู้สึกเหงาและโดดเดี่ยว แม้จะอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย ส่วนคนมีคู่ อาจรู้สึกว่าคนรักไม่เข้าใจ หรือรู้สึกห่างเหินกัน คำเตือน ความฝันนี้คือสัญญาณเตือนจากจิตใจ ให้คุณหันกลับมาสร้างความมั่นใจและรักในคุณค่าของตัวเอง ก่อนที่จะไปแสวงหาการยอมรับจากผู้อื่น สถานการณ์ที่ ห้า ฝันเห็นงานเลี้ยงอาหารที่มีของกินมากมาย คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันมงคลที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ และความมั่งคั่งที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ เหมือนกับความฝันเห็นผลไม้ แต่จะเน้นไปที่โชคลาภที่มาจากการเฉลิมฉลองหรือการเข้าสังคม ด้านการงาน จะประสบความสำเร็จในธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่ม หรือจะได้รับผลตอบแทนจากการทำงานอย่างอิ่มหนำสำราญ ด้านการเงิน ฐานะทางการเงินจะดีขึ้นอย่างมาก จะมีกินมีใช้ไม่ขาดมือ และมีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ ด้านความรัก สำหรับคนโสด จะได้พบเจอคนรักที่ร่ำรวย และมีฐานะดี ส่วนคนมีคู่ ชีวิตครอบครัวจะสุขสบาย และอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้าน คำเตือน เมื่อมีกินมีใช้แล้ว อย่าลืมแบ่งปันให้กับผู้ที่ขาดแคลน จะเป็นการต่อยอดบุญกุศลให้ดียิ่งขึ้น สถานการณ์ที่ หก ฝันว่าทะเลาะกันในงานเลี้ยง คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นลางบอกเหตุที่ไม่ดี บ่งบอกว่าความขัดแย้งที่ซ่อนอยู่ใต้พรม ในกลุ่มเพื่อนหรือที่ทำงานกำลังจะปะทุขึ้นมาอย่างรุนแรง จนกลายเป็นเรื่องใหญ่โต ด้านการงาน ให้ระวังการมีปากเสียงอย่างรุนแรงกับเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านาย ซึ่งจะส่งผลเสียต่อบรรยากาศการทำงานโดยรวม ด้านการเงิน อาจมีปัญหาขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ หรือส่วนแบ่งที่ไม่ลงตัวกับหุ้นส่วน ด้านความรัก สำหรับคนโสด การไปงานสังสรรค์อาจนำมาซึ่งเรื่องทะเลาะวิวาท ส่วนคนมีคู่ อาจมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงต่อหน้าคนอื่น ทำให้ต้องอับอาย คำเตือน จงหลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงต่อความขัดแย้ง และใช้ความใจเย็นในการสื่อสารให้มากที่สุด สถานการณ์ที่ เจ็ด ฝันว่าไปงานเลี้ยงแฟนซี หรือใส่หน้ากาก คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่เตือนถึงความไม่จริงใจและการหลอกลวง คนรอบข้างที่คุณคบหาอยู่ อาจไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเห็น ทุกคนต่างสวมหน้ากากเข้าหากัน เพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่าง ด้านการงาน บรรยากาศในที่ทำงานเต็มไปด้วยการเมืองและความไม่น่าไว้วางใจ เพื่อนร่วมงานอาจตีสองหน้า ด้านการเงิน ให้ระวังการถูกหลอกลวงจากคนที่ดูดี และน่าเชื่อถือแต่เพียงภายนอก ด้านความรัก สำหรับคนโสด คนที่เข้ามาอาจไม่ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริง ส่วนคนมีคู่ อาจมีความลับหรือเรื่องที่ปิดบังซ่อนเร้นต่อกัน คำเตือน จงอย่าไว้ใจใครง่ายๆในช่วงนี้ พยายามมองให้ลึกลงไปกว่าสิ่งที่เห็น และเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง สถานการณ์ที่ แปด ฝันว่าไปงานเลี้ยงที่ไม่ได้รับเชิญ คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นภาพสะท้อนของความรู้สึกไม่เป็นที่ยอมรับ หรือการพยายามที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มที่คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควร เป็นความฝันที่บ่งบอกถึงความพยายามที่อาจจะสูญเปล่า ด้านการงาน คุณอาจกำลังพยายามอย่างหนักเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากทีม แต่ก็ยังไม่สำเร็จ ด้านการเงิน อาจมีการลงทุนหรือใช้จ่ายเงินไปเพื่อเข้าสังคม แต่ไม่ได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า ด้านความรัก สำหรับคนโสด คุณอาจกำลังพยายามเข้าไปในชีวิตของใครบางคน ทั้งๆที่รู้ว่าเขาไม่ได้สนใจคุณ ส่วนคนมีคู่ อาจรู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นที่ยอมรับของครอบครัว หรือกลุ่มเพื่อนของคนรัก คำเตือน ความฝันนี้เตือนให้คุณหันกลับมาสร้างคุณค่าในตัวเอง แทนที่จะวิ่งไล่ตามการยอมรับจากคนอื่น ได้เวลามาเจาะลึก เลขนำโชคแต่ละรูปแบบกันแล้วครับ การตีเลขจากฝันเห็นงานเลี้ยงนั้น จะเน้นไปที่เลขที่สื่อถึงการรวมกลุ่มและความสุข ตามตำรา งานเลี้ยง หรือการสังสรรค์ มีความเชื่อมโยงกับเลข ห้า ความสุข เลข สาม และเลข แปด เรามาลงรายละเอียดกันครับ ฝันเห็นงานเลี้ยงทั่วไป เลขเด่นที่สุดคือ สาม และ ห้า ชุดเลขแนะนำ สาม ห้า ห้า สาม สาม แปด แปด สาม ห้า แปด สาม ห้า แปด งานเลี้ยงสนุกสนาน เน้นเลขแห่งความสุข ห้า และ เก้า ความก้าวหน้า ชุดเลขแนะนำ ห้า เก้า เก้า ห้า งานเลี้ยงอาหาร เน้นเลข แปด ความอุดมสมบูรณ์ และ ห้า ชุดเลขแนะนำ แปด ห้า ห้า แปด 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 ทะเลาะกันในงานเลี้ยง เป็นเลขเตือนภัย สาม และ เจ็ด ชุดเลขแนะนำ สาม เจ็ด เจ็ด สาม เป็นเจ้าภาพงานเลี้ยง เน้นเลข หนึ่ง ความเป็นผู้นำ และ แปด ชุดเลขแนะนำ หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง งานเลี้ยงแฟนซี เน้นเลข ศูนย์ การปิดบัง และ ห้า ชุดเลขแนะนำ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สรุป ท้ายที่สุดแล้ว ความฝันเห็นงานเลี้ยงก็คือกระจกที่สะท้อนชีวิตทางสังคม และความสัมพันธ์ของเราได้อย่างชัดเจนที่สุด มันคือสัญญาณเตือนให้เราหันกลับมาดูแลความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เฉลิมฉลองให้กับความสำเร็จ และกล้าที่จะเดินออกจากงานเลี้ยงที่ไม่ใช่ของเรา ขอให้คุณใช้ความฝันนี้เป็นแนวทาง ในการสร้างสรรค์สังคมรอบตัวที่เต็มไปด้วยความจริงใจและความสุขนะครับ สำหรับในตอนต่อไป เราจะมาเจาะลึกความฝันถึงสัตว์ใหญ่ ที่เป็นสัญลักษณ์ของความอดทนและการทำงานหนัก นั่นก็คือฝันเห็นควาย ใครรอฟังอยู่บ้างอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดชม และคุณเคยฝันเห็นงานเลี้ยงที่น่าจดจำหรือไม่ มาแบ่งปันเรื่องราวของคุณในคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ ขอได้รับความขอบคุณจาก วณิพกทำนายฝัน โดย A Man Called Too นายตู่วณิพกออนไลน์ สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด สวัสดีครับ